안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง Best Selling Artist ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้กันนะครับว่ามีใครศิลปินคนไหนกันบ้างวงไหนกันบ้างนะครับที่สามารถจะสร้างยอดขายได้มากที่สุดในปีนี้ ซึ่งจะอันดับครั้งนี้นะครับก็เป็นการจัดอันดับรวมเลยระหว่างบอยกรุ๊ปแล้วก็เกิร์ลกรุ๊ปนั่นเอง มาเริ่มกันเลยนะครับที่อันดับที่ สิบ อันดับที่ สิบ นั้นได้แก่วง NCT หนึ่งสองเจ็ด นั่นเองนะครับ NCT หนึ่งสองเจ็ด ก็สามารถทำยอดขายไปได้มากถึง หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบห้า อัลบั้มนะครับเป็นยอดจากอันดับที่ สิบ ที่สูงมากๆเลยนะครับไม่อยากจะคิดเลยว่าอันดับต่อๆไปจะสูงขนาดไหนแต่ว่า NCT นั้นเนี่ยก็มียอดขายที่ปังมากๆเลย อันดับต่อไปอันดับที่ เก้า นะครับได้แก่ aespa นั่นเองสาวๆ aespa ก็มียอดขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบสาม อัลบั้มนะครับวงเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกมาแล้วนะครับทุกคนครับยอดขายเนี่ยเกือบจะ สอง ล้านเลยทีเดียว aespa นั้นสามารถทำได้ในอันดับที่ เก้า นะครับอันดับที่ แปด อันดับต่อไปได้แก่ IVE นั่นเองสาวๆวง IVE นั้นมากับยอดขายอยู่ที่ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม อัลบั้มครับเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงที่ สอง ที่สามารถเข้ามาอยู่ในอันดับท็อป สิบ จาก Best Selling Artist ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ไปกันต่อเลยที่อันดับต่อไปนะครับได้แก่อันดับที่ เจ็ด นั่นก็คือ StrayKids นั่นเองเด็กๆ StrayKids นะครับมียอดขายทั้งหมดอยู่ที่ สองล้านสี่แสนห้าหมื่น กับอีก ยี่สิบสี่ อัลบั้มนะครับมาเป็นอันดับที่ เจ็ด กันเลยกับเด็กๆ StrayKids หรือว่าเด็กหลงของทุกคนนั่นเอง อันดับต่อไปอันดับที่ หก นะครับได้แก่ T by T หรือว่า Tomorrow by Together นะครับกับยอดขายอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบแปด อัลบั้มนะครับ Best Selling อันดับที่ หก นั้นก็คือ T by T กับยอดขายที่ปังมากๆเลย อันดับต่อไปนะครับอันดับที่ ห้า เดินทางมาครึ่งนึงแล้วนะครับทุกคนอันดับที่ ห้า นั้นได้แก่ ENHYPEN หรือว่าเด็กๆ N ไก่นั่นเองนะครับ N ไก่ของเรานั้นได้ยอดขายทั้งหมดอยู่ที่ สองล้านหกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน กับอีก หกสิบเอ็ด อัลบั้มนะครับยอดขายเนี่ยปังจริงๆเลยนะครับสำหรับเด็กๆ N ไก่ที่มีคนนั้นสนับสนุนกันอย่างมากมายและในการจัดอันดับ Best Selling ครั้งนี้ N ไก่ก็สามารถคว้าอันดับที่ ห้า ไปได้ อันดับต่อไปอันดับที่ สี่ นะครับได้แก่ BLACKPINK นั่นเองนะครับวง Girl Group ที่มาแรงมากๆในตอนนี้เลยและยอดขายเนี่ยก็ปังมากๆนะครับกับ สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบสี่ อัลบั้มเพิ่ง comeback ไปใหม่ๆหมาดๆนี้เลยนะครับกับสาวๆ BLACKPINK ในการ comeback ในรอบหลายปีที่แฟนๆเนี่ยรอคอยกันมากๆก็ไม่แปลกใจเลยที่ยอดขายนั้นจะพุ่งขึ้นมาสูงถึงขนาดนี้มาเป็นอันดับที่ สี่ จากการจัดอันดับนี้เลยนะครับอันดับต่อไปได้แก่อันดับที่ สาม NCTDREAM นะครับมียอดขายทั้งหมดสูงถึง สี่ล้านสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสาม กันเลยทีเดียวเป็นยอดที่สูงกระโดดขึ้นมาเลยนะครับในท็อป สาม ตอนนี้เปิดด้วย NCTDREAM กับยอด สี่ ล้านกว่ากันเลยทีเดียว อันดับต่อไปอันดับที่ สอง ได้แก่ SEVENTEEN นั่นเองนะครับเด็กๆ SEVENTEEN มียอดขายทั้งหมดอยู่ที่ สี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด อัลบั้มนะครับถือว่าสูงมากๆ ขยับขึ้นมาเนี่ยเกือบจะ ห้า ล้านแล้วนะครับทุกคนในอันดับที่ สอง ได้แก่ SEVENTEEN นั่นเองนะครับเราก็เดินทางมาถึงอันดับสุดท้ายอันดับที่ หนึ่ง แล้วนะครับกับยอดขาย Best Selling Artist ในปี สอง พันยี่สิบสอง ยอดขายสูงที่สุดอันดับที่ หนึ่ง นั้นได้แก่ BTS นั่นเองนะครับหนุ่มๆ BTS หรือว่าบังทันโซยอนดันกับยอดขายมากถึง ห้าล้านสี่แสนเจ็ดพันสี่ร้อย อัลบั้มนะครับยอดขายระดับหลัก ห้า ล้านได้แก่ BTS นั่นเองเป็นยอดขายที่ปังมากๆ และความดังแบบ worldwide เป็นอีกหนึ่งวงบอยกรุ๊ปนะครับที่ปังมากๆในตอนนี้และยังดูเหมือนว่าบอยกรุ๊ปวงนี้นะครับจะปังขึ้นไปมากกว่าเดิมได้อีกเรื่อยๆเลยนั่นก็คือ BTS นั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ อันดับนะครับ Best-selling Artist ในปี สองพันยี่สิบสอง กับยอดขายสุดปัง สิบ อันดับนะครับใครที่เป็นแฟนคลับวงไหนกันบ้างเนี่ยอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีกันนะครับ อันดับที่ หนึ่ง ได้แก่ BTS อันดับที่ สอง SEVENTEEN อันดับที่ สาม NCTDREAM อันดับที่ สี่ BLACKPINK อันดับที่ ห้า ENHYPEN อันดับที่ หก ที บาย ที อันดับที่ เจ็ด StrayKids อันดับที่ แปด IVE อันดับที่ เก้า aespa แล้วก็อันดับที่ สิบ NCT หนึ่งสองเจ็ด นะครับ ใครเป็นแฟนคลับวงไหนชื่นชอบวงไหนสามารถคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็อวยพรให้กับทั้ง สิบ อันดับนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง